나랑
ทางไปเที่ยวทะเล เที่ยวทะเลหน้าร้อนกันดีกว่า ไปทะเลกันอีกแล้ว รถเยอะมาก รถเยอะจริงๆ รถเยอะจริงๆ โอ้ จัดหน้ากล้องอยู่นี่ ทางเยอะ ทางไปเที่ยว มีรถนำหน้าไปด้วยกันนะคะ รถนำหน้าไปกันวันนี้ปกติเราจะไปกัน3 คัน 4 คันนะคะ วันนี้มีไปแค่2 คัน ช่วงนี้นะคะเป็นหน้าท่องเที่ยวที่เกาหลีเขาก็จะไปท่องเที่ยวกัน ทะเลเนี่ยคือเป็น จุดหมายเป็นจุดหมายแรกๆเลยที่คนพาไปเที่ยวช่วงพักร้อนในเกาหลีนะคะ เพราะว่าจะไปรับ ลมทะเล ลมทะเลก็จะที่นี่มันก็จะเย็นสบายเย็นสดชื่น เราไปเที่ยวทะเลกันดีกว่า เที่ยวทะเลกันดีกว่า อันนี้คือทางระยะทางที่จะไปนะคะ ก็วิวสวยให้ดูวิวด้วยนะคะ ก็จะมีวิวภูเขา เพราะว่า 70% ของเกาหลีก็จะมีภูเขา นะคะ มีสะพาน อ๋อหอทางก็อาจจะ กระเทกกระทันกระทองกระทุงกันนะคะ สวยงามนะคะบรรยากาศอาจจะสะท้อนแสง รถเยอะมากเลยค่ะ โคโรนาก็ระบาด ขึ้นเยอะ คนก็ ไปเที่ยวกันเยอะนะคะ อันนี้ทางไปเที่ยวนะคะ ส่วนมากก็คนจากแผ่นดินใหญ่มาเที่ยว อันนี้ขึ้น สะพาน สะพานนะคะขึ้นนับ มีภูเขาใหญ่ๆด้วยนะคะ อันนี้สะพานข้ามเกาะถึงเกาะนะคะ ไม่ใช่จากแผ่นดินใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นข้ามเกาะ แต่ละเกาะไปสู่เกาะเกาะเยอะนะคะ เพราะว่าที่เกาหลีก็จะเดี๋ยวนี้ก็พยายามเชื่อมต่อหลายๆเกาะที่มีคนอยู่กันนะคะ ช่วงนี้เราไปเที่ยวเกาะกันบ่อยนะคะ เพราะว่ายังมีอีกหลายที่ที่ยังไม่ได้ไป และเป็นช่วงที่อากาศร้อนหน้าร้อน คนท่องเที่ยวกันนะคะ ท่าเรือ ไม่รู้มองเห็นกัน ตามหมู่บ้าน ทางนะคะทางระหว่างทาง ทางระหว่างไปเที่ยวทะเลกันนะคะนั่งรถกันไป ใช้ระยะเวลา ก็ สักระยะหนึ่งนะคะ มีแต่ภูเขานะคะภูเขาตัวนี้ช่วงนี้มันก็จะน่าดูสักนิดหนึ่งเพราะว่าฝนตกใส่เยอะนะคะก็ได้ ฝนชุ่มฉ่ำทำให้ ต้นไม้ ใบหญ้าเขียวขจีนะคะก็จะทำให้ดูสวยงามนะคะดูเป็นธรรมชาติสบายหูสบายตานะคะความ ร่มเย็น ชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำนะมีการ ให้น้ำให้ปุ๋ยกันนะคะดูทางท้องทุ่งธรรมชาตินะคะ ดูให้ดูเส้นทางก่อนที่จะไปนะคะไปเที่ยวทะเลนี่ทางไปทะเลนะคะทางเข้าทะเล
백길 해수욕장.
คนก็จะเยอะเป็นทะเลนะคะนี่คือแพ็กกินนะ เฮซุยุกจัง
응.
แพ็กกิน เฮซุยุกจังนะคะ
해수욕장.
อันนี้คือไปเที่ยวทะเล นี่ค่ะก็จะมีรูป ฮันมณีที่มีดอกไม้อยู่บนหัวคือเชิญชวนให้มาเที่ยวนะคะเป็นคนหยุดถ่ายรูปกันเยอะแยะกำลังใกล้จะถึงแล้วนะคะ เข้าไปถึงใกล้จะถึงนี่ทางเข้าชายทะเล นะคะ นี่จะถึงใกล้จะถึงชายทะเลแล้วนะคะ เป็นทะเลอีกส่วนหนึ่งนะคะ วันทะเลงวดที่แล้วกับทะเลตรงนี้ก็จะต่างกันนะคะก็ไม่ต่างกันมากนะคะ เป็นทะเลเล็กๆคนทะเลตรงนี้จะมีคนรู้จักมากกว่านะคะก็จะมีคน แนะนำกันมาคนจะมาเที่ยวกันเยอะนะคะเพราะว่า มันมีต้นไม้ต้นใหญ่ๆสวยมากเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวนะคะ กลางทะเล โอเค อันนี้ทางไปเที่ยวทะเลนะคะ